รับในโลก ทั้งโลกและคือปีนี้การทำวิสาขะ ในคำสั่งให้ไปทำกันแค่ในวันที่เก้าแค่วัดมหาธาตุเจยาวานั้นแหละและถึงกันนี้แต่เรายิงห้างไกลเรื่อยมีแต่เรื่องสมมุติมีแต่เรื่องพิธี พิธีก็เรายังนำเอากันไม่ได้ได้และเกิดมานี่แหละมาความ ว่าทำหรือให้มันได้เข้าใจได้ เพราะคำว่าพิธีนั้น ทุกสิ่งอย่างจะนำให้กลับไปไปสู่ธรรมะ คือนำให้ข้าไปสู่ธรรมะคือธรรมะนี่แหละตัวแกมันดับทุกข์ แต่ถ้านับเวลานี้นี่ความทุกข์ถ้าเวลาเคยตายเขาตะโกนเลยไหมเอ้ยนี่ถ้าว่าเอ้ย เขาอย่ามีการชุมรุมหน้าอ่าคือผู้สูงอายุแล้วเมื่อกันว่ากูไม่รู้ที่ต้องทำหรือแล้วว่าเนี่ยอ่าปีตังอ่ามีความเดือดร้อนกันต้องตื่นผู้เบิกบานคือรู้ไรรู้ดับทุกข์ซึ่งเวลานี้สังคมกำลังแก่ที่เราจะต้องลุ่มลุ่มกันเที่ยหมานักหน้าคือสนองอารมณ์มัน สนองเกินจากความเป็นอยู่ คือเรียกว่าความเป็นอยู่คือเราจะต้องต้องหาอยู่นะคือเรียกปฏิสีอาหาร ผ้าหนุ่งเหลืองนุ่งห่มที่อยู่อาศัยนี่ก็เรียกปัจจัยสี่แต่ถึงกันนี้สนองอารมณ์ปัจจัยห้าเนี่ยคืออารมณ์ความต้องการของเวลานี้ถึงก็มาพิจารณาดู แล้วแค่ว่าเขายกย่องตั้งเทินกันแต่ถ้าเราเข้าไปถึงพุทธจริงๆนะในคำสอนของฐานอาจารย์เจ้าคุณพุทธทาสและความมันจะดับทุกข์ได้ แต่ถึงการนี้การกระทำของเราเนี่ยทำว่าไม่รู้ตายเลยให้ไปเกิดในสวรรค์ตายให้ให้ไปเกิดในที่ดีแล้วเรียงว่างกันเนี่ยเนี่ยการลังเลสงสัยใจที่ห้าความสนองอารมณ์ตรงนี้นะ คือมันไม่พอนะ ถ้าเราพอได้ใช่แหละนั่นแหละมันรวยนั่นแหละมันบายแต่แค่ถ้าไม่พอต้นมาคิดเล่ตาทักสิ้นเนี่ยเงินก็มาไม่รู้ทำปันรู้แต่ไม่พอจนว่าไม่มีเทโยซึ่งเวลานี้เราการทำบุญของเราแล้วก็เหมือนกันแหละคือมันสนองอารมณ์ตรงนั้นนะเล่แต่เทแกตั้งเทแกโยนี่บางแห้งกล่าวว่าเข้าใจตัวเองได้นะเข้าใจธรรมะตัวนี้นะถ้าเข้าใจตัวเองได้รู้จักตัวเองได้ คือมันได้ไม่ไม่สนองอารมณ์เร่ง เพราะว่าตัวของเราเนี่ยเป็นผู้ทำ เป็นผู้ทำเป็นผู้สร้างเป็นผู้ชายทั้งหมดจะถูกจะสุขจะดีจะชั่วไรตัวของเราแต่ขันเราทอดทิ้งนะ เพียงแต่รูปธรรมเนี่ยสร้างแต่เรื่องของนามธรรมจิตใจแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้าแค่เทศแต่เราก็พูดแต่ว่าสร้างเนิ่นแม้แต่พิธีกรรมนี่แค่ ก็ต้องการสนองให้เกิดความ การเยินย่อการเจ้าผากันตรงนี้ตรงนี้เนี่ยถ้าเราเข้าใจได้แล้วควรจะว่า วัดทำหรือ อ่าเพราะว่าตายแล้วมันตายแล้วเกิดตายแล้วไม่เกิดนี่ปัญหาโลแตะนะ ปัญหาโลแตะ คือเรียกว่ามันไม่จบมันคำว่าโลแตะ เพราะมันไม่ไม่มีไม่มีพยานนะตัวเองได้ คือคำว่าเลยการนั่นในมันตัวแก่มันที่ ตัวแก่มันที่บรรเทาทุกข์ได้คือความดีเนี่ยความดีเป็นการสร้างบารมี สร้างบารมีนี่ไม่ถึงว่าไปไขว้โพธิญาณโพธิสัตว์โพธิญาณมันยังเวียนว่ายตายเกิดกันอยู่ถ้าเมื่อยังมีกิเลสมันก็เกิดนั่นแหละถ้าไม่มีกิเลสมันไม่เกิดถ้าเราทำความดีก็มันไปเกิดแค่ดีแล้วถึงการนี้เหมือนกับว่าข้อให้ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการเบื้องหน้านู่นเถิดถ้าถามว่าทำหรือบัดนี้ สำหรับเวลานี้คนควังก็ไม่เคยควังแล้วไม่เคยควังเพื่อคนอื่นแล้วมักเข้าใจแต่ว่าตัวเองโทษ ถ้าเราทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าทำวิปัสสนา ทำวิปัสสนาคือรู้จักตัวเองคือมีสติทำให้มีสติและให้มี ให้มีสัมปชัญญะ คือรู้ทันแก่สิ่งแก่อันเกิดขึ้น รู้ทันสิ่งอันแก่เกิดขึ้นว่ามันมาหรือนั่นแหละความยากความปรารถนามันหรือหรอกปันเนี้ยได้นั่นเลยมันทำหรือให้สติมันเพราะมันมีอยู่แล้วสติแค่ตัวของเรามีอยู่แล้วสมาธิก็มีอยู่แล้วปัญญาก็มันมีอยู่แล้วแต่ไม่ใช่ปัญญาทางพุทธศาสนา ปัญญาทางพุทธศาสนานะ มันเรียกว่ารู้จักตัวเองนะ รู้จักตัวเองตาเห็นพอตาเห็นถึงทันทีมันเกิดเป็นรูปอารมณ์เป็นรูปอารมณ์แค่ที่เกิดมาไปชอบไม่ชอบตรงเนี้ยตาหูจมูกลิ้นกายใจถ้าไปเห็นถึงกับมันเกิดมันเป็นเป็นแค่ต้องรับอารมณ์หน้าที่ของใจเนี่ยรับจำคิดรู้มันมันต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาถึงการนี้เราก็ทำไม่ได้ศึกษาตรงนี้แล้วเพียงแต่เกิดเรื่องของพิธีมานึกอ่านเลยความเป็นอยู่ว่าพิธีแม้แต่พิธีบวชพิธีบวชบวชเจ็ดวันบวชที่ว่าวันได้ทำหรือให้ได้พิธีนี้เราก็ต้องอยู่เพราะเป็นตัวสมมุติถ้าเราไม่อยู่กับตัวสมมุติตรงนี้สังคมก็มันเลอะเลือนไปเองแต่เป็นปริญญาของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสูตร เรียกว่าตัมจักกับปรณาสูตรปัตถุมเทศนาปริญเยยปริญญาตันติเมภิกขเวปุเปอนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชญาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังดับทุกได้ แต่ปริญญาทางโลกเนี่ยทางรูปธรรมเนี่ยมันเป็นปริญญาโดเตอร์ได้เป็นนะแต่เมื่อเสร็จแล้วเมื่อเราพูดว่าทักสิ้นนั่นแหละแค่มันจะต้องทุกข์ย่อมมีก็ทุกข์จนก็ทุกข์เลยเนี่ยทุกข์แต่ไม่ไปสนองอารมณ์นี่เรื่องมาคิดเล่ตาเวลานี่นะจนกันทุกคนแกจำนี่แกแม่ว่าจนนั่นตะโกนพระก็เทศมาแรงทีเดียวพิธีกรรมก็ทำบุญก็มาแรงทีเดียวไม่ขางบริษัทก็ต้องขางธนาคารเมื่อวานนี้ก็สนองอารมณ์ตรงนี้เสร็จแล้วก็เราก็มีเอาละอ่าสนองอารมณ์ชมกันโยทีเดียวและคนนู้ก็ชมบารมีของต้นความร่ำรวยความช่วยความมีรถอ่าความมีสิ่งนั้นสิ่งนี้โลตาวก็เหมือนกันนะอ่าไปศึกษาได้เป็นด็อกเตอร์ออกต่างนอกมั้งแต่เมื่อเสร็จแล้วนะคนนั้นก็ตายไปสมสมบัติอันนี้คนที่ล่างให้ชมต่อกันไปแล้วแต่ถ้าเข้าใจตัวเองว่านั่นสุขนั่นปันนั้นนั่นปันนั้นอย่าสนองปันนั้นได้นั่นแหละมั่นแค่ที่จะต้องดับทุกข์ให้ได้จะได้เป็นไปให้ทำความดีซึ่งความดีนี่เราก็ทำกันเนี่ยไม่ใช่ไม่ต้องทำทำความดี แต่ว่าอย่าหยุดความดีให้เองอะไรนี่วันนี้ชั่วและดีอภีด้วยกันถ้าไปหยุดมันเป็นทุกข์ทั้งหมด ให้ดับทุกข์นี่ว่านั้นนะทำเอาชนะทำเอาแข่งกันเพราะโลกนี้มันก็ต้องอยู่กันทุกสิ่งนั้น แต่เขาเขาว่าเมืองใดไม่มีทหารเมืองนั้นไม่นานเป็นข้า เมืองใดรายจอมพาราเมืองนั้นก็พาอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศนะเมืองนั้นก็เกิดขัดสน เมืองใดรายสิ้นละปะโซ่พลเมืองนั้นก็ไม่พ้นคนราม เมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นก็ไม่แคล้วคนเทียดย่าม เมืองนั้นไม่มีเมืองใดไม่มีนาดีงามเมืองนั้นก็สิ้นความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศเมืองนั้นก็ไม่เพลิดพิสมัยเมืองใดรายธรรมอำไพเมืองนั้นบันเลยแน่นอนสำหรับเวลานี้ธรรมะแก่จากจิตใจมันน้อยลงไปที่ทุดและเตทุดแล้วเนี่ยข้อคว้าเอาไว้ยังแต่ยุ่งกับเรื่องของอบายมุขแต่ต่อไปก็เราก็ได้ตรวจนาม แผ่เมตตาไปตามความประเพณีนี่แกได้ตามข้อบุญญาบารมีในพระรัตนตรัยแกตื่นได้ว่าพุทธังธัมมังสังฆังนอบน้อมพระเจ้าจงมาด้วยปกปักรักษาทานทุกคนให้มีความสุขมีความเจริญตลอดไป